สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาทัวร์ครับอ่า พาทัวร์เซิร์ฟเวอร์ของ เอ่อ ครับ โอ้โห คนดัง อ้าว แป๊บแป๊บหนึ่ง โอเคครับเมื่อกี้มันผิดพลาดนิดหน่อยครับ ก็ไม่เป็นไร สักครู่นะครับ อ๋อ อืมแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าว โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เป็นแอดมินนะผม เลยอ่าบินได้ครับ บินได้แล้วก็ ทำอย่างอื่นได้ครับ นี่ครับ ก็จากตรงนี้นะก็นี่คือ spawn นะครับที่ เอ่อแอดใหญ่ๆครับ ช่วยกันสร้างครับ นะครับ ก็ ก็คนดังนะครับที่คนรู้จักกันดีก็เอ่อเฟดดี้เกมเมอร์ซีเฮดครับ แล้วก็โกลเด้นเออกูอะไรวะ อะไรวะเนี่ย กู กูเดี๋ยวดูชื่อมันก่อน อ้าว นี่ก็คือ Dark Master หรือ Exer Gamer ว าย พี ของเรานั่นเองครับ นี่ ขอเสียงตบมือให้คนดังครับ นี่ โอเค นะฮะ ก็ ไม่ได้คุยกับแอดนะครับ ก็ อ่าเราก็แอดนี่ว่าเออช่างมันนะครับ อ่าเออเจ้าของเซิร์ฟอยู่ด้วยแป๊บหนึ่ง แลกโอเค เจ้าของเซิร์ฟนะก็คือนี่ครับ ฝากกดไลค์กดช่องเขาด้วยครับนี่ ปะ ปามทีจีครับ ในชั้นใน YouTube ชื่อ ปาม ทีจีทีวีครับ เอาไปไหนละนี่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  ของคนนี้ครับมีแนวนะครับ แล้วก็ อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ มันชื่ออะไรเนาะ เนี่ยมันชื่อ Golden Gamer ซี เอช นะครับเย็ดเคเอ้ยทุย ที่ที่เขาเนี่ยครับพี่เขาพิมพ์มาเนี่ย นั่นแหละครับ โอ้หลุดคำหยาบไปแล้วอ๋อขอโทษครับ นี่ครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ครับ เดี๋ยวเรา spawn นะครับ ก็นี่ ก็เสร็จกันแล้วก็เราจะมาลองดูนะครับ ไอตรงนี้ครับ นี่เป็นกดนะครับเป็น info นะครับ in info info แล้วไม่รู้ นี่ครับ ถ้าใช้ mod ให้แบน IP นะครับ อ่า ถ้าถ้าเกียร์นะครับ ก็แบน IP เหมือนกันครับ ห้าม ห้ามขอ โอ พี นะครับ ให้ก็ถ้าทำผิดก็ก็แบน IP เหมือนกันครับ พูดหยาบให้ เตะเอานะครับ แต่น่าจะมีแบน IP ด้วยครับ อันนี้เป็นไร ถ้าขอยาห้ามขอยาหรือ จี เอ็ม หนึ่งก็คือ game mode หนึ่งครับ ถ้าขอก็แบนครับ นี้สร้างความรำคาญให้คลิกนะครับ หรือเตะออกจากเซิร์ฟครับ นี่ครับ คลิกก็คือเป็นคำสั่งของแอดมินแล้วก็ใครก็รู้ ถ้าก่อกวนแอดมินก็แบน IP ครับ ก็ ถือว่าร้ายแรงมาก สุดๆเลยนะฮะ ก็ก่อกวนแอดมิน แอดมินยิ่งหัวร้อนนะครับ ขอยศนะครับก็แบนครับ ขอของจากแอดมินเอาเป็นคลิกแทนนะครับอ่า ถ้าเซิร์ฟปิดแจ้งนี่ครับ สมสมภพ น้ำมันมาสมภพปะ นพานนะสมภพนพาน ก็เป็นเจ้าของเซิร์ฟ ไอดีไลน์ของเจ้าของเซิร์ฟก็ปามคุงเกมเมอร์ทีวีครับ เพจ Mineloveshot นะครับ เซิร์ฟนี้ชื่อ Mineloveshot เอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย แชทแชท ปิดแชทก่อน โอ้ค่อยก็ ก็แชทที่เด้งมาเป็นแชทของงาน คุยส่วนแอดมินของเซิร์ฟนี้ครับก็ เนี่ยไม่เป็นไรก็โอเคก็ info เสร็จแล้ววับไว้ที่ของผมครับเพราะว่ามันยาว shop ครับมา shop ก่อน shop shop ก็จะมีอันนี้แหละอันนี้สปีชแนลอะไรของเขาครับ ขายแอปเปิลก็มีแอปเปิลทองอันนี้อะไรไม้ไม้มีสองอัน แล้วก็หินหินเป็นเป็นแบบนี้ โอเค เออผมว่าเสียงเกมมันดังไป ขอประทานโทษครับ นี่เป็นยาครับนี่ ขายยากันเลยยาบ้าทุย อันนี้เป็นแร่ครับแร่ นี่ก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอะคนที่ อยากร้อนแรงก็ลองกันได้ครับ เนาะ ดูเงินนะฮะ ก็เราก็จะไปดูตรงเอ่อ ไอแมทนะครับ ไอหรือทับแมทอะไอที่มันหนึ่งปะทะหนึ่งนะครับ เนี่ยพิมพ์ทับแมทครับ ห้ามใช้ mod นะครับใช้ mod นี่ถือว่าเป็นเอ่อ ไม่ได้รางวัลก็ พี วี พี กันไปตามภาษานั้นครับ อันนี้ก็ที่กระจุกกระจุกนี่เขาทำอะไรกันครับ เขาปรับปรุงเซิร์ฟอยู่ อ๋อเขาทำไอ อะไรนะเขาเรียกว่า plugin ประตู Nether ครับประตู Nether ไอที่มันทำอันเนี้ย เอิม เอเนี่ยครับ ที่มัน เดี๋ยวที่ใจเย็นสิครับ ผิดละครับ โอ้ได้เว้ย เอาเราลองเข้าไปดูครับ โน สุดโค้ยครับสุดโค้ย เราโผล่ที่ประตูลกนรกแล้วเราก็ปายาครับ นี่โอเค ก็ นี่ครับเพื่อความตรงจริงตามจังครับแล้วก็ต้องปาให้คนอื่น ว้าว ว้าว โอเค ครับ ก็เดี๋ยวเราจะกลับกันโลกมนุษย์ก่อนนะครับ โอเคเราได้มาโผล่ที่นี่ครับ ที่วาร์ปครับ จะมีกิจกรรมนะเดี๋ยวก็จะมาเองอันนี้ดูวิวก็คือ ด้านบนบนนะครับก็จะไม่รีวิวนะฮะสคูลเป็นโรงเรียนครับเป็นโรงเรียนของที่นี่ ครับผม อันนี้ก็สู้หนึ่งต่อหนึ่งครับอันนี้เป็นโฮมโซน กับหาเงินหาเงินก็จะ เอ่อขุด หาเงินเป็นการอ่ะเออขุดทรายครับขุดทรายแล้วก็ เอามาขายแล้วจะได้เงินแล้วก็จะมี ชั้นสองครับชั้นสองเป็นการขุดแตงโมครับ เดี๋ยว นี่ไงมันจะเป็นการขุดแตงโมแล้วก็มาขายเออ ดับแบบหนึ่งครับ โอเคครับก็มามาต่อกันเลยนะฮะ ก็ น่าจะมีเออแค่นี้ครับแล้วก็ ปลั๊กอินนะครับบอกบอกเลยครับปลั๊กอินนี่เพียบพร้อมสุดๆนะครับ ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่น่าจะอยู่คู่ชาวไทยนะครับ ไปแบบยาวนานนะครับก็ ขอให้เข้ากันมาเยอะๆนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนี่ครับ ช่องนี้ครับนี่ นี่ครับเออใช่ปะวะชื่อช่อง ไม่รู้ครับก็นี่เป็นแอดมินเหมือนกันครับนี่แอดมินแล้วก็นู่นก็ นี่ครับสองคนนี้ก็แอดมินนะครับก็ นี่คนนี้ก็แอดมินนะครับก็โอเคก็ เจอผมก็ทักได้ครับนี่ ตัวผมจะเป็นแบบนี้ครับนี่ นี่ตัวผมจะ skin แบบนี้ครับ ก็เจอก็ทักได้ครับมิสเตอร์ บันนี่กัมเมอร์ทีวีครับโอเคก็ อันนี้บ่อยๆครับช่างเขาโอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ควรที่จะต้องบอกลาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับบ๊ายบายครับ เย้